สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานสายตาบุคคลรอบข้างที่มองมาที่คุณเป็นอย่างไรณตอนนี้เวลานี้ สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ ลัคนาราศีของคนที่มาเจอกับคลิปนี้ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม เจมินายราศีมิถุนธาตุลม มูลราศีมีนราศีกรกฎ แคปริคอนราศีมังกรชาวธาตุดินอควาเรียสราศีกุมชาวธาตุลม ลิบราราศีตุลชาว ธาตุลม วอเตอร์ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะเลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 11 25 37 14 24 5 แล้วก็ 10 คุณเป็นอย่างไรในสายตา บุคคลรอบข้างนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะตอนนี้เวลานี้ คุณทำอะไรอยู่นะคะ The Magician พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ทำได้ทุกอย่าง มีความรู้มีความสามารถ มีเซนส์มีญาณหยั่งรู้ คุณเป็นคนที่ ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ คุณเป็นคนที่มีความมัวนะเพียรพยายามนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ เรียกว่ามีประสบการณ์ชีวิตเยอะ ไม่ว่าคุณจะ ทำอะไร ผู้คนจะให้ความสนใจคุณ แต่ว่าความรู้ความสามารถของคุณนั้น เกิดมาจาก ประสบการณ์ชีวิต คุณเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาคุณเป็นผู้นำของครอบครัว ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เหมือนกับว่าคุณจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความสนใจ จับจ้องมองมาที่คุณ เพราะว่า ไม่ต้องการให้คุณ ทำอะไรที่มัน ผิดศีลธรรมหรือว่าออกนอกลู่นอกทาง ชีวิตของคุณตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า จะต้อง ทำธุรกิจการงานหรือว่าใช้ชีวิต ในรูปแบบของ จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้ ฉะนั้น เส้นทางที่คุณเดิน สิ่งที่คุณทำ จึงถูกจัดสรรมาในรูปแบบของ การที่ตัวของคุณ จะต้องเป็นผู้รู้ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ เป็นพลังงานของคนที่ ช่วยเหลือผู้อื่น ให้คำแนะนำกับผู้อื่น มอบสิ่งดีๆ ให้แสงสว่างกับผู้อื่น และสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณทำ จะนำชื่อเสียงและความสำเร็จมาสู่คุณนะคะ นี่คือเส้นทางของคุณ นี่คือพลังงานของคุณ เรามาดูซิว่า คุณเป็นอย่างไรในสายตาบุคคลรอบข้างนะ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไรในสายตาบุคคลรอบข้างนะคะ มาดูกลุ่มที่หนึ่ง คนใกล้ตัวของคุณนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง พ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณ คุณเป็นอย่างไรในสายตาของ ญาติพ่อแม่พี่น้องของคุณ The Tower คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อารมณ์รุนแรงนะ เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนคนในครอบครัว คุณเป็นคนที่ สร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ มาจากการทำงานที่มันแตกต่างจากคนอื่นๆ อาชีพที่คุณทำ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับเรียกว่า ทำมาหากินเก่งอะนะคะ มีรายได้เข้ามา แล้วก็ทำให้ตัวของคุณ ร่ำรวย หรือว่ามีเงินมีทองมีกินมีใช้ ตัวของคุณ เหมือนกับ ทำในสิ่งที่คุณรักแล้วก็ชอบ โดยที่เหมือนกับว่าคุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย นะ แตกต่างจากคนในครอบครัวของคุณนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียง เป็นที่รักของคนอื่นๆ และคนในครอบครัว นะคะ กลุ่มคนที่สองนะคะ บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง เพื่อนร่วมงานของคุณ มองว่าคุณเป็นอย่างไร เพื่อนร่วมงานของคุณก็มองว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถ ความเพียรพยายาม สร้างรายได้ สร้างอาชีพ ทำให้ตัวของคุณร่ำรวยมั่งคั่ง ประสบความสำเร็จจน อาจจะทำอาชีพ ที่สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถของคุณ ไปแนะนำไปให้คำปรึกษากับผู้อื่น และพลังงานของคุณคือเป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น เมื่อคุณร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้ว นะ คุณเหมือนกับ ยังสามารถที่จะทำมันต่อไปได้ และพวกเขาก็ยังรอดูว่า ตัวของคุณ จะสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถตรงนี้ สร้างรายได้และชื่อเสียงได้มาก นะคะ หรือว่าได้นานแค่ไหนอารมณ์นี้เลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเพื่อนๆแล้วก็สังคมบุคคลรอบข้างยังเฝ้ามองคุณอยู่ ว่าความรู้ความสามารถที่คุณมีหรือว่าคุณนำไปทำอาชีพ สร้างรายได้เนี่ย มันจะทำให้คุณ สามารถที่จะร่ำรวยได้อีก มากน้อยแค่ไหน คุณในสายตาของ เพื่อนสนิทของคุณหรือว่าคนที่เขารู้จักกับคุณ เพื่อนสนิทของคุณหรือว่าคนที่เขารู้จักกับคุณเนี่ย เขาบอกว่าคุณน่ะครอบครัวของคุณเนี่ย เหมือน มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีความอบอุ่นมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ครอบครัวพ่อแม่ ร่ำรวย มีรายได้มีเงินมีทองมีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนสามารถที่จะ ใช้ชีวิต อย่างสะดวกสบายได้ โดยที่แบบเหมือน ไม่ได้มีภาระอะไรเกี่ยวกับคนในครอบครัวอะไรเนี่ยเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบ ไม่ได้มีภาระในเรื่องของการที่จะต้องไปดูแลรับผิดชอบคนในครอบครัว คุณอาจจะได้รับสมบัติได้รับเงินทอง นะได้รับข้าวของ จากพ่อจากแม่จากคนในครอบครัวแล้วคือเหมือนกับว่าตัวของคุณไม่ต้องลำบากในเรื่องของการรับผิดชอบ นะคะหาเลี้ยงคนในครอบครัว นะเขามองอย่างเงี้ยนะแต่ตัวของพวกเขาคือแบบมีภาระมีความรับผิดชอบเยอะแยะนะคะ ไม่ร่ำรวยเหมือนคุณ และ หัวหน้าที่ทำงานของคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร หัวหน้าหรือว่า คนที่อยู่ตำแหน่งเหนือกว่าคุณเขามองว่าตัวของคุณเนี่ย คุณอาจจะเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แล้ว เหมือนกับว่าชีวิตของคุณเนี่ยคนรักของคุณ อาจจะไปมีความสัมพันธ์อื่นนะไปมีครอบครัวอื่นไปแต่งงาน จนทำให้ตัวของคุณ เหมือนต้องดูแลคนในครอบครัวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายแต่เป็นคนที่เหมือนกับว่า คือ มีความอดทน มีความมุมานะความเพียรพยายามนะแล้วก็ความไม่อยู่นิ่ง นะแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจที่แบบดูแลรับผิดชอบคนในครอบครัวเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าคือไม่ได้ง้อคนรักหรือว่าไม่ได้ง้อการที่แบบจำเป็นที่จะต้องมีแฟนมีคนรักสมบูรณ์แบบ นะเป็นคนที่คุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้แต่คุณสามารถที่จะดูแลคนในครอบครัวให้มีความสุข กินดีอยู่ดีนะคะร่ำรวย ได้ และ สังคมเก่าๆเพื่อนร่วมงานเก่าๆเขามองว่าคุณเป็นอย่างไร The Empress สังคมเก่าเพื่อนร่วมงานเก่าที่ทำงานเก่าเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานของคุณแม่ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่อบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีมีเมตตานะคะเป็นคนขยัน เป็นคนที่มีในเรื่องของ ปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วเป็นคนที่แม้จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินแต่ก็ยังมีความขยัน ในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะคือแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า มีปัญหามีความทุกข์ใจมีความเศร้าใจ ในเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวนะแต่ไม่ค่อยที่จะแสดงออกหรือว่าไม่พูดไม่เล่า เรื่องราวปัญหาใดๆกับใครนะคะ แม้ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาการเงินก็ตามก็ไม่เคยพูดไม่เคยเล่าไม่เคยบอกใครเป็นคนที่ลักษณะของการที่แบบมาที่จะแสดงออกให้คนอื่นเขาเห็นว่าคุณมีความสุขมีความร่ำรวยนะหรือว่าเป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนที่แบบทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ คุณมักที่จะทำให้คนอื่นเขามองว่าตัวของคุณเนี่ย คือกินดีอยู่ดีมีความสุขไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับชอบ เก็บความทุกข์นะคะเก็บปัญหาไว้ที่ตัวเองนะคะไม่เคยเล่าปัญหาให้ใครฟัง คุณ ในสายตาของคนที่เขา แอบชอบคุณหรือว่าสนใจคุณก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคุณทำงานหนัก เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบอาจจะมีค่าใช้จ่าย นะคะหรือว่าที่จะต้องเหมือนกับว่าไปดูแลบุคคลในครอบครัวนะคะแม้คุณจะลำบาก ในเรื่องของการ ทำงานหาเงินนะค่าใช้จ่ายเยอะ แต่คุณก็ไม่เคยที่จะเหมือน เสียใจ หรือว่าไม่เคยที่จะเหมือนกับน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา คุณขยันนะคะคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะไม่ว่าจะเหมือนกับว่า มีอาชีพไหนๆนะคะหรือว่าจะทำอะไรคือแบบ คุณใช้ความรู้ความสามารถ คุณใช้ในเรื่องของสติปัญญาและความขยันความอดทน ในการมองหา อาชีพสร้างรายได้นะคะแล้วก็ยังแบ่งปัน แล้วก็ยังช่วยเหลือ นะทำบุญมีน้ำจิตน้ำใจกับคนอื่นด้วย แม้คุณจะเหมือนกับ มีพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ นะหรือว่า มีปัญหาบางอย่างแต่คุณก็ยังสามารถที่จะแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะนี่คือ สายตาของคนที่แอบรักคุณชอบคุณเขายังมองว่าตัวของคุณคือแบบคือคุณเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจอะนะคะ เป็นคนแบ่งปันเป็นคนช่วยเหลือผู้อื่นเวลาที่คุณมีโชคมีลาภหรือว่าประสบความสำเร็จนะคะในการที่แบบทำอะไรคุณก็ยังมีในเรื่องของการที่แบ่งปันนะคะ และพลังงานของคุณในสายตาของคนที่เขาอิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณ พลังงานของคนที่เขาอิจฉาคุณไม่ชอบคุณเขาอยู่ไกลมากนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณเป็นคนที่อิจฉาเก่าๆเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าของคุณ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับอยากจะเก่งอยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณหรือแม้กระทั่ง พลังงานของคนที่เขา ทำอาชีพเดียวกันกับคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะอย่างเช่นถ้าคุณทำงานโซเชียล คุณเป็นหมอดูนะก็จะมีพลังงานของหมอดู นะเพื่อนนะ ช่อง channel ต่างๆนะคะแอบดูคุณหรือว่าติดตามผลงานของคุณ นะแล้วก็มีความรู้สึกว่า คุณเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเป็นคนที่ขยันเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปนะคะแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียง นะคะเป็นที่ยอมรับนะ The Magician เนี่ยพลังงานดูสินะพลังงานของคุณคือเขายอมรับ ในความรู้ความสามารถของคุณยอมรับในเรื่องของสติปัญญายอมรับในเรื่องของความเก่งฉลาดของคุณนะคะยอมรับในเรื่องของการที่แบบถ้าคุณเป็นหมอดูคุณก็เป็นหมอดูที่แม่นยำ นะคะมีคำพูดที่น่าเชื่อถือนะเป็นหมอดูที่แบบมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วตัวของเขาคือแบบอาจจะมีความรู้สึกแบบอยากจะเป็นเหมือนคุณ อยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณนะคะ แต่ก็ได้แต่เฝ้าดูนะผลงานของคุณหรือว่าติดตามผลงานของคุณอยู่ไกลๆ ชื่นชมผลงานของคุณอยู่ไกลๆ ไม่สามารถนะคะจะทำอะไรได้นะคะ คือมาในรูปแบบของการที่เขาชื่นชมคุณนะ คนที่อิจฉาคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณนะคะ และคุณเป็นอย่างไรในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 9 คาถา เหมือนพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนเรียกว่าใช้ชีวิตแบบไม่ได้ อิสระในรูปแบบของตัวเอง บางทีสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำอาชีพที่คุณทำเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำให้คุณนะคะ มีความสุขก็ได้ แต่รู้สึกว่า เหมือนกับประสบการณ์ชีวิต ต่างๆ ปัญหาต่างๆ ทำให้คุณจะต้องมาเจอ ชีวิตเรื่องราวแบบเนี้ยนะคะ การที่ตัวของคุณเหมือนกับจะต้องมาเดินบนเส้นทางแบบนี้ มาทำธุรกิจการงานแบบนี้ นะคะ แล้วก็มาทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ คุณอาจจะเหมือนกับว่าอยากจะเข้าสังคม หรือว่าใช้ชีวิตในรูปแบบของการที่ ท่องเที่ยว หรือว่านะคะ ทำสิ่งอื่นที่มันนอกเหนือจากการที่เหมือนกับ ไม่ต้องการให้ เจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวเลวร้าย นะคะ สิ่งที่คุณทำอาจจะทำให้ผู้คนอิจฉาคุณ และก็ทำให้ผู้คนชื่นชมสรรเสริญยกย่องคุณ แต่คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ได้ชอบสิ่งนี้ นะคุณต้องการแบบใช้ชีวิตธรรมดาคุณต้องการที่จะทำงานหรือว่าพบปะผู้คนเข้าสังคมแต่เส้นทางชีวิตของคุณมันเหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอ มันเหมือนมันเป็นวิบากกรรมมันเป็นชะตากรรมของชีวิตที่ทำให้คุณต้องมาเจอทำให้คุณต้องมาเหมือนกับมาเรียนรู้ นะคะแล้วก็มาถ่ายทอดแล้วก็มาเหมือนกับว่า ใช้ความรู้ความสามารถช่วยเหลือผู้อื่นแนะนำผู้อื่นนะคะ The Judgment มันเป็นในเรื่องของวิบากกรรมของการสิ้นสุดที่คุณจะต้องไปเจอปัญหาต่างๆแล้วณตอนนี้เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ตัวของคุณเนี่ย จะได้รับชัยชนะนะจะพ้นในเรื่องของวิบากกรรม พ้นปัญหาต่างๆพ้นความเครียด พ้นจากพลังงานบุคคลรอบข้างที่เขาอิจฉาคุณไม่ชอบคุณต่อจากนี้เป็นต้นไป ชะตาชีวิตของคุณนะคะจะถูกเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะในรูปแบบที่คุณจะต้องใช้ชีวิตนะคะและคุณจะต้องเหมือนกับว่าคอยให้คำแนะนำผู้อื่นนะคะผ่านโซเชียลออนไลน์หรือว่าใช้ความรัก ใช้ในเรื่องของอาชีพการงานผ่านโซเชียลออนไลน์นะคะ แล้วก็วิบากกรรมมันจบลงแล้วเส้นทางชีวิตของคุณคือเส้นทางการใช้ชีวิตในรูปแบบของการทำงานนะคะอยู่ในโลกของคุณเองอะนะ อยู่ในสิ่งที่คุณทำแล้วก็สร้างชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จให้กับตัวคุณนี่คือ พลังงานของสายตาของคนรอบๆตัว นะคะที่มองมาที่คุณณตอนนี้เวลานี้ เดี๋ยวเราดูกันว่า เมื่อคุณนะคะ หมดในเรื่องของปัญหาชะตากรรมวิบากกรรมต่างๆแล้วนะคะชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้เป็นต้นไป พลังงานของคุณจะต้องทำอย่างไรจะต้องเป็นอย่างไร ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงนะคะโด่งดังเป็นที่รู้จักบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างจะให้ความชื่นชม และก็ตัวของคุณนะคะเหมือนกับว่าจะ อาจที่จะต้องทำงานนะคะอยู่ในรูปแบบของการที่แบบคือไม่สามารถที่จะ มีผู้ใดนะคะมาทำลายคุณได้ ตัวของคุณจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะจะมีในเรื่องของความสำเร็จจะมีในเรื่องของชื่อเสียง ที่คุณพยายามทำมา ตั้งนานแล้วนะคะคุณจะได้รับการยอมรับ หรือว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณความเพียรพยายามของคุณจะสร้าง สิ่งต่างๆให้กับคุณโดยที่คุณนะคะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยหรือว่าไม่ต้องเล่ร่อนอีกต่อไปเนี่ยนะคะตัวของคุณเนี่ยเดินชาร์จพลังงานของคนที่เป็นนักรบ นะเป็นคนที่แบบสู้ มาตลอดนะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลช่วยเหลือหรือว่าผลงานที่คุณทำจะสร้างชื่อเสียงแล้วก็รายได้ให้กับคุณนะคะ อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคุณจะต้องเหมือนกับว่าไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้วไม่ต้องเจอพลังงานไม่ดีต่อไปแล้วและไม่ต้องเจอบุคคลที่แบบเข้ามาบั่นทอนจิตใจของคุณอีกต่อไปแล้วคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะในรูปแบบของคุณเองนี่คือ พลังงานของคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ